สวยมากเลย นั่นป้าแก่ป้าแก่
บอกให้ระวังไฟดูด
ระวังไฟดู ดูดิมันสวยอะ
อุ้ยสวย
แต่ว่าหน้าฟ้าเลย
หน้ามืด
<laughs> ไฟมาสีฟ้าแล้วก็มาถ่ายตอนหน้ามืดมืด
เอาอาจ้ะ หมุนอีกรอบหนึ่งหมุนอีกรอบ
สีเสื้อกลืนกับไอ้นั่น เหมือนกัน ถ่ายไม่เป็น I'm sorry ไอ้นี่มันจะขึ้นมาลง
ผมลองยืนที่กระจก
มุด ขอไปทางไหน ขอโทษนะ อันนี้มันจะหมุนหมุน อ่ะ หนูถ่ายวิดีโอแม่อยากหมุนแม่ก็หมุน
ไม่เอาเวียนหัวแก่แล้ว
อ่ะโอเคโอเคแค่เนี้ยแหละ เดี๋ยวไปแคปภาพเอา เดี๋ยวหนูไปลบคน ยังไม่ได้ถ่าย